ไม่พี่บอกว่าไม่รู้ไม่ชี้แต่ไม่ตื่นเต้น
โอ้นาราเทออกมาเลย โอ้โห ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยโอ้เยลลี่เต็มเลย
พี่ดูของเลย นิล่านิล่าอันนี้ของพี่นิล่า
โอ้เพียบเลย
ได้เวลากิน ลองแกะเออวะนิลาชอบขนม
จริงเหรอ
ใช่
น้องกินได้แล้วเหรอ
นิลาชอบขนม
ชอบไหมนี่ลาชอบไหม
ชอบไหม
อ๋อชอบไหม
นิลาขอกินหนึ่งชิ้นได้ไหมนิลา
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ของน้องของน้อง
นิลาขอกินหนึ่งชิ้นได้ไหม
ของน้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่บีมเดี๋ยววันนี้ป๋าจะพาบีมไปแลกของรางวัล
เอาไปจับฉลากกัน
อาจจะไปจับฉลากป่ะ
จับฉลากปีใหม่
ไกลมากป่ะเราต้องใช้เวลานานมากกว่าจะเดินทางไปถึงไปรีบรีบไปกันไปเร็ว
นั่นตรงไหน
ไปดิ
นั่นตรงไหน
เดินทางประมาณสามร้อยหกสิบห้าวัน
<laughs> นี่นี่นี่บ้านนาบ้านนาราบ้านพี่เอกนี่ใกล้ๆอ้าวเอาไปเอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไปจับของรางวัลกัน อืม อ่ะให้นาราไปวาง ไปดูที่เขาไปดูมีกล่องของขวัญเยอะยัง มีเยอะยังครับมียังครับกล่องของขวัญ เนี่ยครับตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่กล่องแล้วมีสี่กล่องแล้วเล่นอะไรกันครับบีม
ไม่รู้ไม่รู้
ฮะอ้าวสรุปไม่รู้เล่นอะไรกันเอาบีมเป็นเจ้าหน้าที่เก็บตั๋วอ้าวเจ้าหน้าที่เก็บเงิน ทางด่วน
อ่ะเกม เก็บเงิน กับยายาตรงไหน
เอาหยุดแล้ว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 จอดจอดจอด สามสิบบาทอ่า อ๋อคนนี้เก็บแล้วบีมเก็บเงินต่อเอาสามสิบบาทอ่าเอาเอาบีมเก็บไว้
โอเคได้เงินละ
แล้วไงต่อไปครับ
ไปอีกจุด
เอาไปอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง โอ้โหสกูตเตอร์มีไฟด้วยอะเท่จริง อ่าจุดนี้ครับจุดนี้เอา สามสิบบาทอะไรอะยังวิ่งไม่ถึงร้อยเมตรเลยเก็บตังค์อีกแล้ว
ขอวนรถหน่อยนะ
เอากลับมาจุดเดิมครับกลับมาจุดเดิม ตอนนี้รถวนไปเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้ว วนกลับมาใหม่วนกลับมาใหม่
ไม่หยุดอะไรตรงนี้เนี่ย เอาไปแล้วแล้ว ไปเลย โอ้ย ไปไปตรงบ้านไปตรงบ้านนารา
เด็กๆเด็กๆกินข้าวครับเด็กๆ อืม
ไปนั่งตรงรถ
บีมกินกับอะไรครับบีม
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเหรอ อ่าตอนนี้เด็กๆทำอะไรกันครับเด็กๆจับฉลากใช่ป่ะอ่าโอเคเด็กๆจับฉลากครับ ทุกคนก็จะเอาของขวัญมานะครับนี่มาวางตรงนี้เดี๋ยวมาจับฉลาก ตื่นเต้นไหมบิม
เฉย
เฉยๆเหรอ นาราตื่นเต้นไหม
มาเร็วมาคนที่สอง
บิวตี้ตื่นเต้นไหมครับ ไม่ตื่นเต้นงั้นกลับบ้านกลับบ้านไม่ตื่นเต้นไม่กลับบ้านกลับบ้านเลย อ่ะพูดเล่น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 
โอ้โห
น้องน้องน้องคนเล็กจับแล้ว
ชอบจับชอบจับ
อ๋อมาให้มามาอ่านมามาอ่าน มามาอ่าน อ่าของพี่พี
ได้ของบีม อ่าจับได้ของบีม อ่ะบีมมาให้น้องบีมมาให้น้องเร็ว
เอามาให้น้อง
เออได้ของบีมครับ
อันไหนนะจำไม่ได้
ดูดิดูดิดูดิระวังชนน้องด้วยอ่าให้น้องให้น้อง อ่าให้น้องระวังล้นระวังล้น
อันนี้เรารับเลย
เรารับเอาของพี่พี่บีมลูก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าของบีมออกไปแล้วคนแรกเลยน้องได้คนแรกเลยอ่ะ
เจอเจอ
อ่ะเพิ่มเพิ่ม เพิ่มจับเพิ่มจับ
เอาวางไว้ก่อน
ของใครครับ
ดูที่ของใครอ่านด้วยอ่านด้วย โกด ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
เหรอ
โกตัน
โกตัน
ให้น้องเร็วเดี๋ยวนี้ให้น้องให้ปื้ม
อ่า
อ้าว
อ่า ปื้มโอ้โห อ่าปื้มได้ไปแล้วปื้มได้ไปแล้ว ต่อไปใครครับ
ไอ้ไอ้สามวันนะท่าน
ใครคะ
ใครครับ
น้องน้องปื้ม
น้องปื้ม อ่าปื้มปื้มมาของปื้มของปื้มให้พี่เขาเร็ว
นี้อ่ะ
เอาอันนี้อ่าอ่าให้พี่เขาเอาไปไหนไปไหนนี่ อ่าโอ้โห
อ่านี่มา
อ่ะมิกกี้มิกกี้ มิกกี้ได้ใครครับได้ของใครของใครครับ
โอเป็ก
เอาพี่โอเค
โอเป็กโอเป็ก โอ้นี่รุ่นรุ่นพี่สุดแล้วครับรุ่นพี่สุดอ่าของโอเปก อ่าโอเคครับผมต่อไปอ่ะบิวตี้บิวตี้
อ่ะบิว
ใครครับ
อาอี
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 อาอีคนไหนครับอาอีอ๋อคนนี้ครับอ่า โอเค ต่อไปใครครับต่อไปใครครับ
มิกกี้
มิกกี้เอามิกกี้มิกกี้ อ่าได้ของมิกกี้ อ่า อ่าโอเค ครับต่อไปใครครับต่อไปใครครับ อุ้ยใกล้หมดแล้วอุ้ยนารานี่น่าแบบอยากจับมากเลยอ่ะ
ยาได้แบบ
ใครครับของใครครับนิลา
นิลา
เอานิลามาเร็วนิลา ลามามามานี่เร็วมานี่เร็ว อ่า
ไปไป
ไปไปไปอ่าตานาราตานารานารา
เอาเลงย่างของใครเอาของใคร
เอาวินกับลูก
ของใครครับ
ยายาย่า
ยาย่าอ้าว โหตอนนี้กล่องของขวัญของเราเหลือแค่สี่แล้วครับ
นี่
อ๋อนี้
อ่า
ก่อนยัง
อ่าครับผมมาเรียบร้อย
มันเปิดแล้วแต่
เหลือใครครับ อ้าวบีม
ก็เลยตอนนี้กำลัง
บีมอ่านชื่อด้วยบีมได้ของใครครับ บิวตี้อ้าวบิวตี้ บิวตี้เอามาบิวตี้
แล้วผมจับอย่าง
อ่าบิวตี้บีมบีมรับของบิวตี้ด้วยอ่าบิวตี้หันมามองกล้องหน่อยอ่าโอเค อ่าเรียบร้อย อ่าโอเคโอเคโอเค อ่า อ่าครับผมเรียบร้อย หมดแล้ว
มาแกะเลยได้แบบ
แกะเลยได้เปล่า โอ้แกะเลยแกะเลยมา
แกะในห้องไหม
อยากเห็นอยากเห็นครับขอดูด้วยขอดูด้วยคิดว่าบีมจะได้อะไรครับ
พี่บีมต้องตื่นเต้นกับของที่มันหวาน
เอามานิลามาแกะมาเดี๋ยวป๋าแกะให้มามา
เออเออของพี่พี่เป็ดโอ้ my god
ได้อะไรครับได้อะไรครับ
นารา
อะไรครับ นี่ไงมีมีของข้างในอีก
มันแตกได้
สติกเกอร์คุณคุณผู้ชายคนเดียวอ่ะ คุณผู้ชายคนเดียวอ่ะ ของบีมอันนี้ของบีม แกะเลยครับแกะเลยครับ
พี่จับได้ของเฮ้ย
อะไรครับ
เฮ้ย
นินิลาได้อะไรครับเนี่ย
เยลลี่นั่นไงว่าแล้ว
อะไรครับ
เยลลี่
เทออกมาเลยเทออกมาเลยแกะเทออกมาเลย
บอกไม่ใช่ ไม่พี่บอกว่าไม่รู้ไม่ชี้แต่ไม่ตื่นเต้น
โอ้นาราเทออกมาเลย โอ้โห ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้
พี่ดูของ
เนี่ยโอ้เยลลี่เต็มเลย
นิลานิลาอันนี้ของพี่นิลา
โอ้เพียบเลย
นิลากิน นิลาชอบขนม
จริงเหรอน้องกินได้แล้วเหรอ
นิลาชอบขนม
ชอบไหมนิลาชอบไหม
ชอบไหม
อ๋อชอบ
ขอกินหนึ่งชิ้นได้ไหม
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ของน้องของน้อง
ขอกินหนึ่งชิ้นได้ไหม
ของน้อง งั้นตั้งคนตั้งแกะเลยไหมได้เร็วเอามาแกะแกะพร้อมกันเลยแกะพร้อมกันเลยเอามา มารวมกันไว้รวมกันไว้ตรงนี้แกะพร้อมกัน
หนูยังนิลาพี่กินได้ไหมนี่
อ่า อ่ะแกะพร้อมกันแกะพร้อมกันเลยอ่า
นารา
มาครับโอ้โหตอนนี้เด็กๆตั้งคนตั้งแกะแล้ว
ไปคันดา เออคิตตี้
โอ้ใครจะได้อะไรครับใครจะได้อะไร
ตุ๊กตา อะไรไม่ออก
ไหนของบิวตี้โอ้อันนี้สวยอ่ะอันนี้ของใครครับ
อาอี
โอ้ยแจ๋วเลยอ่ะ ตุ๊กตา
หนูได้แก้ว
อันไหนครับอ๋อ
แก้ว อันนี้
อันนี้เป็นเป็นชามหรืออะไรครับ
แก้ว เป็นชาม
อ๋อเป็นชามอืม
มานี่
อะไรครับผ้าห่มโอ้น่ารักเลย
บอบอส
มามาเดี๋ยวปักไงฮะ ไหนไหนนาราได้อะไรครับ
ไปของ
ดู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 ตุ๊กตาตัวนี้ชื่ออะไรโอลาฟเปล่าใช่ป่ะ
นี่
ตัวอะไรครับเนี่ย ขอดูหน่อยโอ้อันนี้แจ๋วเลยของเล่น
เป็ด แกบอกอาวุธของนาราควรเป็นอันนี้
ครับคนนี้ได้อะไรหมูอืม
อันนี้ของนีลา
อ่าเก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวนีลาเดี๋ยวทำตก ไม่เป็นไร
เด็กๆก็แกะกล่องของขวัญกันหมดทุกคนแล้วมีความสุขไหมครับเด็กๆวันนี้นี่สนุกมากอืม